น้องจะปาอ้ายแอ่วดอยไปเที่ยวเมืองฝาง แอ่วดอยอ่างขาง ลวดดอยเจียงดาว ทะเลหมอกหน้าหนาว ใส่เสื้อแขนยาว แล้วลวดผ่อดาวตวยกั๋นสองคน น้องจะปาอ้ายไปกอยฟังจ๊อยฟังซอ แล้วลวดไปขอหื้อป้ออุ๊ยมัดมือ ไปขอปอนครูบาจื้อเสียงเลื่องลือ หื้อสองเฮานี้ฮักกั๋นตลอดไป ว่าจิ่มละเนาะ น้องจะปาอ้ายไปกอยไปเที่ยวเมืองฝาง แอ่วดอยอ่างขาง ลวดดอยเจียงดาว ผ่อทะเลหน้าหนาว ใส่เสื้อแขนยาว แล้วลวดผ่อดาวตวยกั๋นสองคน น้องจะปาอ้ายไปกอยฟังจ๊อยฟังซอ แล้วลวดไปขอหื้อป้ออุ๊ยมัดมือ ไปขอปอนครูบาตี้จื้อเสียงเลื่องลือ หื้อสองเฮานั้นฮักกั๋นตลอดไป ว่าจิ่มละเนาะ เจียงใหม่หนาวแล้ว มาแอ่วเจียงใหม่นะเจ้า